English. Drop beat.
สวัสดีครับ ผมทางแอดมิน SiL Biker Shop นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าตัว Harley-Davidson Road Glide ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Special นะครับผม สีของตัวรถนะครับ ชุดสีจะเป็นสี Vivid Black นะครับ หรือสีดำเงานะครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นตัว Milwaukee-Eight หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ V-Twin แล้วขนาดของเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับผม คันนี้ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าคู่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็ของแต่งก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับ ทำให้เจ้ารถกายตัวนี้มีความดุดันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ช่องรูลมข้างบนสามารถเปิดปิดได้นะครับผม ข้างล่างนะครับ บังโคลนหน้าดำนะครับ ระบบเบรกของเจ้าตัวนี้จะเป็น Reflex Link Brembo นะครับ เป็นการทำงานควบคู่กับ เอ บี เอส นะครับ จะทำให้ล้อไม่ล็อกนะ ตัวกรองนะครับ เป็นกรอง เอช ดี นะครับ เขียนว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ อย่างนี้เลยนะครับ Floorboard ก็ เอช ดี นะครับ ข้างถังจะเขียนว่า Harley-Davidson สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นสี Vivid Black นะครับผม คันนี้มาพร้อมกันร้อนเครื่องนะครับผม นี่ครับ ท่อตัวท่อนะครับ จะเป็นท่อแต่งนะครับ เป็นท่อแต่ง CFR นะครับผม บอกได้เลยครับว่าคันนี้กริบจริงๆครับ สีดำสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับผม คลิปเครื่องนะครับ ไม่มีรอยบิ่นรอยช้ำนะครับ ดูที่ด้านบนดีกว่าครับ ข้างบนนะครับจะเป็นแบบระบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด มาดูกันที่จอข้างบนดีกว่าครับ จอข้างบนก็จะเป็นแบบเพลงเข็มทิศแล้วก็โทรนะครับ คันนี้สามารถเชื่อมโทรศัพท์ได้นะครับผม นี่นะครับ มีตั้งค่ารายการสถานี รายการช่องสัญญาณนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแมปนะครับ ทางขวานะครับ สามารถเชื่อมโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผม เป็นการแสดงผลนาฬิกาภาษานะครับ สามารถดูเวลาได้ฝั่งซ้ายล่างนะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ